จะไปดีเด้อจะไปดีเด้อ จะไปดีเด้อ อย่าเย่ไม่อยู่ไม่อยู่จะเย่ไปไหน คนหนึ่งอยู่หลังคนหนึ่งอยู่หน้า เบิ้งคักคักพวกเจ้าวะนี่ โอ๊ย หอมข่อยเดี๋ยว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 อยู่ดีกันอยู่ดีกัน โอ้ย มาบี้อยู่ไหนลูกมาบี้อยู่ไหน ไหนอยู่ไหนนี่โอ้ยอยู่นู่นเหรอคะ เดี๋ยวได้แป๊บนึงแป๊บนึงลูกเอาน้องน้อง ครับ เอาจ้ะ เอาจ้ะ ไหนอยู่ไหนลูกอยู่ไหน ได้เลยได้เลยลูกจ๋า โอ้ยไหนคะ มาบี้อยู่ไหนคะ นี่ไง เอาลูก พลอยจ๋าโอ้ผ้าพลอยจ๋าโอเคเดี๋ยวยายเอาให้ลูก จ้า ผ้าพลอยจ๋า เฮ้ยตาอยู่ไหนนะ เอา นอน นอนลงลูกนอนลง นอนลงค่ะ เดี๋ยวยายไปเอามาให้ ยายบอกตาก่อน ตา ตาผ้าพลอยจ๋ามาให้หน่อย ตา อืมตาผ้าพลอยจ๋ามาให้หน่อย มา มามา ห้าโมงแล้ว นอนเสียเถิด น้องนอน เสียงไม่หรอ น้องอย่าอ้อนอย่ากวน ยายไม่มี โอเคนะ ที่จะมากล่อมไกล ตัวก็โต โอ้จอมขวัญ แล้วค่ะ เลยนะลูกนะ เอ๊ะเกี่ยวกับตำบักหุ่งกับต้มหน่อไม้พี่น้องเสิร์ฟหน่อไม้แซ่บแซ่บแหนงหน่อไม้ขึ้น เศร้านี่หลายๆค่ะ นี่บีตุ่มค่ะ ต้มแหนงหน่อไม้วันนี้ก็ตำบักหุ่งโว้ยแซ่บหลาย มือไกวเปล แม่นี่จีหีเพลงกล่อม ว่าขวัญเอ้ยขวัญมา อย่าร้องไห้งอแง ที่บ้านที่เรือนปกปักดูแล ลูกแม่หลับให้สบาย ที่เอาเดือนตากใต้ เอาไม้รุมชายคาแม่ธรณีพระแม่คงคาโอบกอดวิญญา เจ้ามาจนใหญ่ รักไม่มีข้อแม้ ห่วงเจ้าดังดวงใจ โลกกว้างที่เจ้าโบยบินไป มีความห่วงใย แม่ตามต่อยต่อย เที่ยวทางกลางป่าออนไลน์ ป่าดิจิตอล เจ้าอย่าลืม ที่นอนหมอนเก่า อย่าลืมปลาราปลาเจ้า อย่าลืมส่งข่าว ให้แม่บ้างเด้อลูกเด้อ โคราชบ้านเองเขาใหญ่ ป่าดงพงไพรเสียงนกละเมอ หากใครเขาทำให้ จ๋า ว่าไงลูก ผ้ามันร้อนลูกมันร้อนนะ มันร้อนไม่ต้องเอาผ้าหรอก ใครเขาทำให้เจ้าน้ำตา ที่เอารักแท้ ของแม่เยียวยา เอ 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 มือไกวเปล แม่นี่จีหี เพลงกล่อม รักไม่มีข้อแม้ ห่วงเจ้าดังดวงใจ ทุ่งกว้างที่เจ้าโบยบินไป มีความห่วงใย แม่ตามต่อยต่อย เที่ยวทางกลางป่าออนไลน์ ป่าดิจิตอล เจ้าอย่าลืมที่นอนหมอนเก่า อย่าลืมปลาราปลา เจ้า อย่าลืมส่งข่าวให้แม่บ้างเด้อลูกเด้อ โคราชบ้านเองเขาใหญ่ ป่าดงพงไพรเสียงนกลาเมอ หากใครเขาทำให้เจ้าน้ำตา เอือ จึงเอารักแท้ ของแม่เยียวยา เอเอ เอ เอเอ เอ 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 มือไกวเปล แม่หนึ่งเสียง เพลงกล่อม รักไม่มีคอขาขา คอแม่ นอนเด้อเดี๋ยวตาหน่อยมาเด้ ผู้ใดบ่นอนตาหน่อยมาเด้อ หลับตาเลย รักไม่มีขอแม่ หวังเจ้าดังดวงใจ โลกกว้างที่เจ้าโบยบินไป โอ้เย็นดีเว้ย มีความห่วงใย แม่ตามต่อยต่อย เที่ยวทางกลางป่าออนไลน์ หาอะไรแง่ตัวย้ำนี่ไหม ป่าดิจิตอล เจ้าอย่าลืม ที่นอนหมอนเก่า อย่าลืมปลาราปลา เก่า อย่าลืมส่งข่าวให้แม่บ้างเด้อลูกเด้อ โคราชบ้านเองเขาใหญ่ ป่าดงพงไพรเสียงนกละเมอ ใครเขาทำให้เจ้านั่งตา มันคือรักแท้ ของแม่เยียวยา เอ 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 ตาน้อยเอ้ยอย่ามาเด้อ อีหลาสินอนแล้ว ตาน้อยอย่าเฝ้ามาเด้อ อีหลารับตาแล้ว ตาน้อยเอ้ย ตาน้อยเอ้ย อีหลาสินอนแล้ว อย่าเฝ้ามาเด้อ เอ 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 นอนสลับ รับตาแม่สุดรอ ผู้ใดโทรมายามเด็กน้อยสิลา อ้าว โทรมาจังได คอยไล่สดอยู่ไม่แง่น้อย เจ้าจะเฝ้าโทรมาเนี่ยเด็กน้อยกำลัง จ้าเออกลัวแหละลูกกลัวนอนนะเออนอนนะ จ้าจ้าจ้า โอโอเคโอเค เกินหน่อยเอ้ยอีหล่าสินอนแล้วว่าต้องมา เอ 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 เอา ยังว่าไล่สดอยู่ไม่แง่น้อย ตาน้อย เออว่าต้องมาดอกอีหลารับแล้ว อีหลารับแล้วตาน้อยเอ้ย บ่ต้องมาเด้ออีหลาสิรับแล้ว อีหลารับแล้วตาน้อยเอ้ย กำลังเสียบไปเราเด้บังหัน เอ้มีหน่อยนี่ไหม ว่าลูกจักยังติละ โทรมาได้ ว่าต้องโทรมาดอกอีหลานอนแล้ว อีหลานอนแล้ว นี่หน่อยเอ้ย กำลังสิเสียบแล้วมังหันขวดนมรับเลย โทรศัพท์ดังมาเลยตื่นนั่น เอ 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 พี่น้องจ้าคอยวางโทรศัพท์ก่อนเด้อวันนี้ ตั้งใจกวยเขาก่อน รับแล้วจ้า ขอบคุณนะคะ บายบายนะจ้าอีหลานอนกันเด้ออีหลาสินอนแล้ว น้องเพชรก็สินอน นอนแล้วเด้ออีแดงนอนแล้วลูก อีแดงก็นอนแล้วคุณ เลี้ยงน้องดีคืออย่างนี่หมาตัวนี้ ฮักน้องเด้ผู้ใดหวงของน้องพร้อมผู้เด้ รู้จักความมืออย่างมือเศร้านานตื่นกันยังก็ไปห้องนี่หน้าบ้านอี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  มันเคยมีลูกสามตัวหกตัวผลลูกมันตายตอนนั้นมันเป็นโรค หมาตายเด็กโอ้ยจะตัวไงลูกมัน ก็เลยบ่ให้มันมีลูกอีก
หมอฉีดยาคอย
อ๋อหมอฉีดยาล่ะลูก
เตียงหนา
จ้าแตนจ้านี่แหละฉีดจ้าแตนฉีดยาให้หมาเมื่อเช้านี่
แดง
เขาจำได้เห็นไหม
คอย
เออ
คอยตอนแล้ว
เออพลอยนอนแล้ว
ให้จับตา
เออจับตา
ถึงมาคุณ
อืม หลับนะคะ หลับนะคะลูกนะเพชรก็หลับนะลูกนะ หลับแล้วเด้อ เช้านี่ยายฉีดยาให้มา ยา ยาบ้า คุณหมอให้มาฉีด ยายรู้วิธีฉีดของเขาอยู่ มันยายก็ฉีดเอง ไม่อยากให้เขามีลูกก็เลยทำหมันให้เขาเพราะว่าอะไรมัน มันวุ่นวายมันหลายตัวมันก็เราเลี้ยงไม่ได้ เราจะ ตัวเดียวเลี้ยงแบบดีกว่า โอเคนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ เย็นดีให้มื้อนี้